สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับครูน้ำในรายวิชาศิลปะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่อง ศิลปะกับชีวิต พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเปิดหนังสือแล้วเรียนไปพร้อมกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ศิลปะกับชีวิตนะคะ บทที่หนึ่งค่ะ งานศิลปะในชีวิตประจำวันอืม เป็นยังไงนะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ผลงานศิลปะที่เห็นคืออะไร และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะ ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ คุณค่าในงานทัศนศิลป์ เอ๊ะ แล้วงานทัศนศิลป์คืออะไรนะ งานทัศนศิลป์เป็นสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้โดยการมองเห็น ถ้าเราสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ตลอดจนบ้านของเรา จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมีรูปร่าง รูปทรง เส้น และสีต่างๆ ซึ่งการสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องมีการออกแบบเพื่อให้เกิดความสวยงามและสะดวกในการใช้งานค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น กระเป๋าหลายแบบหลากสี เพื่อบรรจุสิ่งของให้เหมาะสม สองนะคะ เสื้อผ้าหลายแบบหลากสี เพื่อสวมใส่ในโอกาสต่างๆ และสามนะคะ รองเท้าหลายรูปทรง เพื่อสวมใส่ให้เหมาะสมกับสถานที่ต่างๆค่ะ และในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ งานศิลปะที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน ล้วนมีแต่ความสวยงาม มีรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปนะคะ บางผลงานเกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ตกทอดมาจนถึงรุ่นหลาน สามารถสะท้อนความคิดความเป็นอยู่ความเชื่อของคนแต่ละท้องถิ่นค่ะนักเรียน ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ตะกร้าจากไม้ไผ่ สอง กระเป๋าจากผักตบชวา สาม กระติบข้าวจากเส้นติ้วนะคะ สี่ กระดุมจากกะลามะพร้าว ห้า โคมไฟจากกะลามะพร้าว หก แก้วน้ำจากกะลามะพร้าวค่ะ เจ็ด นะคะ ที่รองจานและแก้วน้ำที่ทำจากต้นกกค่ะ และแปดนะคะ เครื่องปั้นดินเผาที่ทำจากดินเหนียวค่ะนักเรียน เด็กๆรู้ไหมคะว่าผลงานศิลปะเหล่านี้เป็นมรดกที่มีคุณค่า และบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจ ทำให้เรามีต้นแบบในการสร้างผลงาน และรับรู้ถึงเรื่องราวในอดีตได้ ถ้าในชีวิตประจำวันของเราไม่มีผลงานทัศนศิลป์ ชีวิตก็จะขาดความสวยงาม ความน่าอยู่และความแปลกใหม่นะคะ และในสัปดาห์นี้วันนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูจะมาสอนนักเรียนเพิ่มเติมในเรื่องผลงานศิลปะในท้องถิ่นนะคะ พร้อมทั้งมีกิจกรรมและงานปฏิบัติให้นักเรียนปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะคะ และนักเรียนคนใดที่ยังไม่ส่งงานเก่าของคุณครูอย่าลืมทำส่งคุณครูด้วยนะคะ และเวลาทำส่งคุณครูอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ